อวยพรหน่อยครับที่13 ปีว่าสามปีครับ
ก็ขอให้วัตสันขายดีๆ แล้วก็ปังๆอย่างนี้ตลอดไปนะครับ แล้วก็มีปีที่ 28 29 30 ไปเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็ยินดีกับทุกก้าวของวัตสันเลยครับ
อ่ะพี่ถามถึงงานหน่อยตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
ก็เดี๋ยวจะมีซีรีส์ประมาณอีกเดือน2เดือนเนี้ครับ2เรื่องครับ เดี๋ยวยังบอกไม่ได้ว่าเรื่องอะไรเหมือนกัน เดี๋ยวรอทางค่ายเขาประกาศออกมา
อย่างยอมเป็นของดีพี่ยุ่นมันถ่ายไปถึงไหนแล้วพี่ยุ่นครับยอมเป็นของดีพี่ยุ่น
อะไรนะ ก็มีทีมน่าจะเกือบครึ่งเรื่องแล้วฮะเขาว่าน่าจะได้ดูประมาณสิ้นปีหรือประมาณต้นปีหน้า
อ่า แต่ซีรีส์ที่เหลือคือจะเป็นของกับพี่ยุ่นพี่ต้นด้วย
ใช่ใช่เดี๋ยวมีเปิดต่อของกิ่งด้วยให้เป็นหญิงๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ
แสดงว่างานก็ยาวเหมือนกัน
ของค่ายยาวครับ <laughs> มีหลายเรื่องเลย
แล้วส่วนงานอีเวนต์อะแฟนๆก็ถามหาเพราะว่ายุ่นห่างหายไปนานมากจากงาน
อ๋อก็ติดงานของตัวเองด้วยฮะ แต่ว่าไม่ค่อยว่างอะไรเงี้ยว่างก็วันนี้ก็เลยมาอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ก็พยายามรับได้เท่าที่รับเลยครับ
แล้วจะมีงานคู่ไหม
งานคู่เนี่ยผม <laughs> ไม่ชัวร์เลยแต่ว่าก็ภาวนาขอให้มีเหมือนกัน เห็นว่าคุยอยู่ตัวสองตัวเนี่ยน่าจะได้นะฮะแต่ว่างานพวก ถ่ายโฆษณาถ่ายนู่นอะไรยังมีอยู่อะเดี๋ยวจะลงอยู่เรื่อย
แต่อย่างซีรีส์กับพี่ต้นก็คือจะสิ้นปีใช่ไหมพี่ยุ่น
เขาว่าอย่างนั้น
ว่าอย่างนั้น
<laughs> เขาว่าอย่างนั้น
เออเหมือนพี่วายุวันนั้นก็ออกมาพูดว่ามันจะมาคู่กัน
ใช่ใช่เห็นเขาพูดอยู่ฮะก็เล่นถ้าไม่พ้นใครก็ต้นเนี่ยแหละฮะเขาก็ไม่อยากเปลี่ยนคู่ด้วย
แต่เมื่อกี้
<laughs> ครับผม
อ่ะล่าสุด
เหมือนโพสต์เศร้าโพสต์อีโมจิเศร้าอ่ะพี่ยุ่นก่อนหน้านี้
สักพักแล้วอ่ะ
เออสักพักนึงอ่ะ
เหนื่อยเหนื่อยจากงานผมทำธุรกิจส่วนตัวด้วยไงแล้วแบบว่าเจอปัญหานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็เหนื่อยๆ แค่นั้นเองฮะแต่ว่าเริ่มทำธุรกิจของตัวเองแล้วแบบว่าชอบทำนู่นทำนี่เลยก็ลองทำเป็นของตัวเองดูเลยมันอาจแบบยากหน่อยเพราะเราไม่เคยทำด้วย
พอโพสต์ไปหลายคนก็อาจจะสงสัยว่าเออมันมีปัญหาอะไรอะไรก็ยังโพสต์
อ๋อ ไม่ค่อยมีฮะเป็นคนชีวิต happy ครับแต่ว่าเรื่องงานเนี่ยจะซีเรียสนิดนึงฮะ
แสดงว่างานหนัก
งานหนักอะต้องประชุมนู่นคิดนู่นคิดนี่อะไรเงี้ยซึ่งเราไม่เคย ทำแบบนี้มาก่อนมันก็ยากหน่อยเราต้องฟังพอดแคสต์ฟังนู่นฟังนี่นั่นเยอะหน่อยเพื่อแบบคนที่สำเร็จแล้วเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ส่วนมากมันมีปัญหาเกี่ยวกับอะไรมันถึงทำให้เราแบบโพสต์อีโมจิ
ก็เรื่องแบบโรงงานเรื่อง product อะไรเงี้ยมากกว่าฮะที่แบบมันยากติดต่อยากแล้วมันไม่ลงตัวสักทีมากกว่า
ยุ่นคะเหมือนก่อนหน้านี้มันมีข่าวมาว่าแบบ เรื่องเยอะเหมือนแบบไม่ยอมออกงานอีเวนต์คู่
<laughs> ใครบอกอะ
แล้วพอหลัง มันมีคนมาโยงเรา
เหรอ
มีข่าวลือ
อ๋อไม่รู้เหมือนกัน
เออ
ต้องถามเจ้าตัวหนึ่งคือผมสบายๆครับได้ทุกงานนะ
จริงๆมันมีผลกระทบอะไรกับเราไหมพอแบบเพราะว่าคู่เราก็ไม่ค่อยได้ออกงาน
อ๋อ ผมว่าผมกับต้นก็อยากออกงานคู่กันแหละแต่ว่าด้วยปัจจัยหลายๆอย่างก็ไม่รู้เขาคุยกันยังไงเหมือนกันนะแต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าถามว่าอยากออกงานคู่ไหมก็อยากออกทั้งคู่แหละฮะ แต่ก็ยังนัดเจอกันอยู่เรื่อยๆคุยกันอยู่เรื่อยๆ
จริงๆส่วนมากมันติดที่อะไร
น่าจะคิวงานแต่ละคนไม่ตรงกันมากกว่าแล้วก็ condition เรื่องงานอะไรเงี้ย ด้วยต่างค่ายกันก็จะคุยกันผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาคุยกันยังไง
แต่ที่
อนาคตก็มีโอกาส
มีฮะผมว่ามีแหละแต่ว่าจะยากหน่อยแต่ก็มีเรื่อยๆ <laughs> ผมว่ายากนิดนึงแต่ว่ามีเรื่อยๆแน่นอน
มันจะไม่ได้หายไปเลยงานคู่ยุ่นก็แฟนกับคู่เราบ้าง
ไม่หายหรอกครับแต่ว่าอาจจะนานๆมีทีอะไรเงี้ยฮะ ถ้าลงตัวแล้วผมว่ามันอาจจะปล่อยขึ้นมากกว่านี้
เราก็ยินดีที่จะรับอยู่แล้วของเราเนาะ
ใช่
โอเคขอบคุณครับโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ครับผมครับ
มาพี่เราถ่ายรูปไหม